ลายลายที่เป็นกัน
แล้วก็มีอันนี้เนี่ยนิดนึง
พาดหลังไป
อันนี้มันเป็นรอยสักที่แบบ ฝังใจ
ฝังใจทุกคนก็มีรอยสักฝังใจ นะครับ
อยากจะลบแต่ไม่กล้า
เพราะว่า
ออกสาวนะ <laughs> ออกสาวนะใครออกสาวเอ่ย เฮ้ย อ๋อ ขอรอยสักหน่อย
คุณชาชาพิมพ์ล่าสุดว่ารักพี่แชมป์ค่ะมึงรักที่อะไร
รักพี่แชมป์หัว
มึงอย่าไปหลงทางผิดอย่าไปทางผิดมึงกลับมา
ถูกแล้วลงมาถูกทางแล้วลูก
มึงยังมีโอกาสแก้ตัวนะ
พี่เป็นทอมปะคะ เปล่าค่ะพี่เป็นผู้ชายค่ะ
เป็นเป็นลุกครับผมเป็นรับครับ
อ่ะเออใช่ ปานเก่ง
แชมป์จ๋าสวัสดีค่ะ
พี่แชมป์จัดสวัสดีคร
แค่นี้นะคุณจุ๋มมาอย่างนี้นะคุณจุ๋มไม่ต้องมาก็ได้
ับ <laughs> สวัสดีครับน้องจุ๋มคุณจุ๋ม
เอาจริงผมเรียกผมเรียกคุณทุกคนนะถึงถึงพวกคุณจะเป็นรุ่นน้องผมเถอะผมอายุสามร้อยปีไงแต่ผมให้เกียรติคุณ
เฮ้ยคุณน้องบอกอ่ะเป็นอะไรปะวะ
ไม่รู้ผมต้องบอกอะไรไม่ถามคุณดูดิ
คุณน้องบอกเป็นอะไรไหมอ่ะ ไม่ได้เป็นผู้หญิงนะ ไม่มันจะแบนป่ะ พอแล้วรอยสักกันพอ ดูหน้าคุณดีกว่าหน้าเหี้ยไปนี้แหละ
คืออันเนี้ยมันเหมือนมัน
ชอบ
มันเหมือนทอมใช่ป่ะของผมถ้าเปิดมานี่เหมือนผู้หญิงเลยไอ้ที่อาหารที่
<laughs>
หดซะขนาดนั้น
หดขนาดนี้หดกลับไปไม่ดีนะคะ พวกว่า
หยาบคายด้วย
ไม่ชอบรอยสัก
ไม่ชอบรอยสัก
ไม่ชอบรอยสักและชอบอะไรคะ
ชอบรอยจูบไหมครับ น้องรอยจูบน้องออยรอยจูบ ผมไม่ชอบอะไรพวกนี้นะไอ้พวก น้องไข่เน่าน้องแนทน้องรอยจูบ
อ๋อแต่มึงรู้จักหมดเลย <laughs> ไม่ชอบแต่มึงรู้จักหมดเลยนะบอกเลยดูดูทุก
ไม่ชอบ
อี พี แน่นอน
ไม่ชอบไม่ชอบ แชมป์จ๋าสวัสดีจ้ะ ไปไกลๆเลยแชมป์จ๋าไปไกลๆเลย ออกสาว
ไม่ชอบรอยสัก
ออกสาว
ก็สักไปแล้วให้ทำไงน้องอย่ามาลบได้ปะล่ะ
อยากรู้ว่าสาวไม่สาวคุณนุ่น เดี๋ยวก็รู้เราอ่ะ แอบแซบกัน ชอบคุณพัชราชอบ อ๋อไม่ชอบกูไอสัตว์ปลูกตัวเองไงแม่เย็ด ไม่ชอบรอยสักแต่พี่ชอบหนูไง หนูไม่ชอบรอยสักแต่พี่ชอบหนูโอเคป่ะแต่หนูชอบนะ ถามผัวหนูยังคะ คุณนุ่นถามผัวยังคะ
มีแฟนยัง
มีแฟนยังอ่า
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีครับพี่แชมป์โสดมาสามปีแล้วครับ
เหรอ ยังไม่มีเหรอ นี่ไงเราเนี่ย